สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นและชาวเวียดนาม หลังเพียวและบุ๋มบิ๋ม คว้าตำแหน่ง VOM ในลีกวอลเลย์บอลญี่ปุ่น ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 การแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นัดแรก วันที่ 28 ตุลาคม 2566 ทีม เอ็นอีซี เรด ร็อกเก็ตส์ ของอัจฉราพร เอาชนะ เดนโซ แอร์บีสไป 3-1 เซต ด้วยคะแนน 25-19 22-25 25-18 และ 25-14 โดยอัจฉราพรทำไป 22 คะแนน คว้าตำแหน่ง VOM หรือ V-Leaguer of the Match ในนัดนี้ ส่วนในนัดที่ 2 วันที่ 29 ตุลาคม 2566 ทีม เอ็นอีซี เรด ร็อกเก็ตส์ ของอัจฉราพร เอาชนะ ฮิตาชิ อัสเตโมะ ริวาเล ของทัดดาวไป 3-1 เซต ด้วยคะแนน 16-25 30-28 26-24 และ 25-21 โดยในนัดนี้ อัจฉราพรทำไป 12 คะแนน การแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ดิวิชั่น 2 นัดแรก วันที่ 28 ตุลาคม 2566 ทีมวิกโตรินะ ฮิเมจิ ของชัชชุออน เอาชนะฮิโรชิมาออยเลอร์สไป 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-18 25-15 และ 25-21 โดยในนัดนี้ ชัชชุออนทำไป 11 คะแนน คว้าตำแหน่ง VOM หรือ V-Leaguer of the Match ส่วนนัดที่ 2 วันที่ 29 ตุลาคม 2566 ทีมวิกโตรินะ ฮิเมจิ ของชัชชุออน เอาชนะลิกาเรเซนไดไป 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-15 25-17 และ 25-11 โดยชัชชุออนทำคะแนนสูงสุด 19 คะแนน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวเวียดนาม หลังเพียวเลบุ๋มบิ๋มคว้าตำแหน่ง VOM ในลีกวอลเลย์บอลญี่ปุ่นฤดูกาล 2023-2024 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวญี่ปุ่นท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกว่าอัจฉราพรค่อนข้างฟิตและมีความคล่องแคล่ว จะติดตามผลงานที่ดีของเธอต่อไปนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ซารินะและอัจฉราพรพูดคุยกัน กอดกัน น่ารักมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ลักษณะการวิ่งของอัจฉราพรโดดเด่นไม่เหมือนใคร ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทั้งบุ๋มบิ๋มและอัจฉราพรได้ตำแหน่ง VOM ทั้งคู่เลย มันเป็นวันที่ดี ฉันอยากจะเห็นการเล่นของบุ๋มบิ๋มเร็วๆจัง คอมเมนต์ถัดมาครับ เมื่อคุณได้ทำลายด้วยเกมเสิร์ฟแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนกับหยุดมันไม่ได้ เกมเสิร์ฟของอัจฉราพรสร้างความยากลำบาก รู้สึกเหมือนกับว่า ลูกมาตกอยู่ตรงหน้าเลย ถ้าหากเป็นทีมอื่น คงจะไม่ไหวแน่นอน ฉันคิดว่า หนทางยังคงอีกยาวไกล ดังนั้น ฉันจะตั้งตารอชมนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า รู้สึกดีใจที่ได้ดูนัดเปิดสนาม ปีนี้ ผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นได้เป็นผู้เล่น 6 คนแรก อัจฉราพรสุดยอดมาก ฉันอาจจะพูดเกินจริงไปบ้าง แต่การที่มีซารินะสั่งอีกคน ทำให้รู้สึกสบายใจได้ เมื่อกล่าวถึงซารินะ เธอก็พุ่งทะยานเหมือนกับกาบี้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ เธอหยุดกลางอากาศแล้วก็ทุบบอลลงไป มีทั้งโคกะและอัจฉราพร ฝ่ายตรงข้าม ก็รู้สึกว้าวุ่นกันเลยทีนี้ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เป็นนัดเปิดสนามที่สนุกมาก ดูเหมือนว่าทั้งดานี่และอัจฉราพร จะมีความสุขไปกับการเล่นวอลเลย์บอล และการได้ดูพวกเขาเล่น ก็ทำให้ฉันมีความสุขเช่นกัน เมื่ออัจฉราพรทำผิดพลาด เธอมักจะเอามือทาบอกแล้วบอกว่า ไม่เป็นไร มันคือความผิดของฉันเอง การที่เธอแสดงท่าทางแบบนี้ มันทำให้เพื่อนร่วมทีมรู้สึกผ่อนคลาย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การตบทะแยงมุมของอัจฉราพรและโคกะรุนแรงมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ชัยชนะของทีมไทยในวันนี้ ผู้เล่นไทยถือว่ามีบทบาทสำคัญมาก ผู้เล่นตัวหลักทีมชาติไทย ทั้งอัจฉราพร ชัชชุอร พิมพิชยา และหัตถยา นั้นยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ รูปแบบการตบของอัจฉราพร ทั้งคล่องแคล่วและหนักหน่วง การตบแนวทะแยงของอัจฉราพรและโคกะ แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มือเซตคือซึคาดะ และอัจฉราพรก็ถูกใช้งานในทันที ฉันสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณแห่งชัยชนะอย่างต่อเนื่อง มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกว่า NEC มีจุดแข็งอยู่ที่ความสามารถส่วนบุคคล ส่วนเดนโซ จะเล่นกันเป็นทีม ถึงแม้ว่าอัจฉราพร จะถูกเบรก แต่ก็ยังมีโคกะอยู่ตรงนั้น ทีมเดนโซ ไม่มีการหมุนเวียนใช้งานเซตเตอร์มือสอง นากาโมโตะยอดเยี่ยมมาก หลังจากนั้นอาซาโนะ ก็จะคอยสนับสนุนเธออยู่ และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายกล่าวว่า ด้วยความโด่งดังของชัชชุอร ทำให้ยอดผู้ชมของทีมฮิเมจิเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในวงเล็บ ผู้ชมส่วนใหญ่มาจากประเทศไทย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังเพียวและบุ๋มบิ๋ม คว้าตำแหน่ง VOM ในลีกวอลเลย์บอลญี่ปุ่นฤดูกาล 2023-2024 กันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า เป็นการเปิดตัวที่น่าประทับใจในนัดแรก ของอัจฉราพรและชัชชุอร ในวีลีกประเทศญี่ปุ่น ในขณะที่อัจฉราพร คว้าตำแหน่ง VOM หรือ MVP ด้วยการทำ 22 คะแนน ช่วยให้ NEC เอาชนะเดนโซไป 3-1 เซต ในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น ส่วนชัชชุอร ก็คว้าตำแหน่ง VOM หรือ MVP ครั้งแรกในนัดเปิดสนาม กับทีมฮิเมจิ ในดิวิชั่น 2 และคว้ารางวัลผู้เล่นทำคะแนนสูงสุด 13 คะแนน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวสั้นๆว่า ถือว่าคู่ควรแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ สุดยอดเลย เยี่ยม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สวยและสุภาพอ่อนโยนมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อัจฉราพร ได้เล่นในลีกญี่ปุ่นถือว่าเหมาะสมนะ ได้ฝึกฝนบอลแรก ดูเหมือนว่าเธอกับโคกะ จะสนิทสนมกันมากเลยทีเดียว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมของไทย กำลังต่อสู้กันอย่างหนักในสโมสรญี่ปุ่น ฉันขอชื่นชมผู้เล่นมากฝีมือจากประเทศไทย ที่ทั้งสวยและเก่ง คอมเมนต์ท่านมาครับ ชัชชุอรน่ารักจริงๆ ขาของเธอก็ดูเรียวสวยมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ชัชชุอรน่ารักมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ชัชชุอรดูสวยจัง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อัจฉราพรเคยเจ็บหนัก แต่ก็ยังกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในทีมชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ชัชชุอร เล่นอยู่ในลีกดิวิชั่น 2 ของญี่ปุ่น น่าเสียดายจัง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า เงินคือเหตุผลหลัก สโมสรฮิเมจิ ใช้เงินจ้างชัชชุอรค่อนข้างแพงเลยทีเดียว นั่นคือเหตุผลที่ชัชชุอรเข้าร่วมกับสโมสรแห่งนี้ นอกจากนี้ สโมสรแห่งนี้ ก็ยังมีผู้เล่นอย่างอิโนอุเอะและมิยาเบะ ซึ่งเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติญี่ปุ่นอีกด้วย แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า ทีมฮิเมจิตกชั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นฤดูกาลนี้ พวกเขาจึงลงทุนอย่างมหาศาล ในการจ้างผู้เล่นอย่างชัชชุออน อิโนอุเอะ และมือเซตชิบาตะ และมีบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจน เกี่ยวกับไอริมิยาเบะ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ได้ยินแฟนชาวไทยบอกว่า ตอนที่เซ็นสัญญา ทีมนี้ยังไม่ตกชั้น แต่หลังจากเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว ทีมนี้ก็ตกชั้นทันที แล้วทีมนี้ก็จ่ายเงินเดือนสูงด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า คลาสอย่างชัชชุออนมาเล่นในดิวิชั่น 2 เพื่อเงินเท่านั้น มุมมองท่านต่อมาตั้งคำถามว่า ชัชชุออนเล่นอยู่ในลีกดิวิชั่น 2 ใช่ไหม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากได้เงินเดือนสูงและงานสบาย ก็แค่เซ็นสัญญา ทำไมคุณถึงคิดว่าไม่มีใครจ้างล่ะ นอกจากนี้ สัญญาก็มีการเจรจามาเป็นเวลานานแล้ว แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตั้งคำถามว่า เงื่อนไขในการเลื่อนชั้นของทีมฮิเมจิในฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้างแอดมิน ต่อมาเมนบนก็เข้ามาตอบกลับว่า ฤดูกาลนี้ไม่มีการเลื่อนชั้น จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ตอนที่เซ็นสัญญา ทีมนี้ยังเล่นอยู่ในลีกดิวิชั่น 1 และจ่ายเงินเดือนสูง ไม่มีใครคาดคิดว่าทีมนี้จะตกชั้นทำให้ชัชชุออนต้องไปเล่นอยู่ในลีกดิวิชั่น 2 จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าชัชชุออนจะมาเล่นให้กับสโมสรในเวียดนาม <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ ผู้เล่นไทยทั้งสองคนได้ตำแหน่ง MVP ไปอย่างรวดเร็ว แล้วทันทุยล่ะอยู่ที่ไหน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แสดงว่าคุณไม่เคยเห็นตอนที่ชัชชุออนไปเล่นให้กับสโมสร PFU ละสิ หลังจากที่เธอออกไปแล้ว ก็ไม่อยากจะกลับไปที่นั่นอีกเลย แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่าตำแหน่ง MVP มีไว้สำหรับทีมที่ชนะ ลองมองมาที่ทีม PFU ของทันทุยสิ นอกจากทันทุยและซานตาน่าแล้ว ผู้เล่นคนที่เหลือก็ถือว่าเป็นภาระ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า 4T ออกจากเล้าไก่ไปแล้ว และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ทันทุยยังคงตามหลังอัจฉราพรและชัชชุออนอยู่อีกมาก ยังจะฝันอยู่อีกเหรอ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page ชัชชุอร โมกศรีแฟนเพจ Page อัจฉราพร คงยศ and Owners ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวเวียดนาม หลังเพียวและบุ๋มบิ๋ม คว้าตำแหน่ง VOM ในลีกวอลเลย์บอลญี่ปุ่นฤดูกาล 2023-24 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ